คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ ต้องมีแนวทางลาวสตาร์นะคะ รวมทุกลาวงวดประจำวันที่ สาม เดือนเมษายนปี หกสี่ มาฝากนะคะเพื่อนๆต้อมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเพื่อนๆมาดูเลขในตารางลาวสตาร์นะคะ แล้วก็รวมทุกลาวเลยนะคะเพื่อนๆมีเลขเก้านะคะ เลขสี่ เลขห้า เจ็ด แปด ศูนย์ แล้วก็หนึ่งนะคะ เลขเด่นอยู่ตรงกลางตารางนะคะเพื่อนๆเด่นเจ็ดกับเด่นแปดค่ะ เลขเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์นะคะเพื่อนๆ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะคะ ส่วนเลขแปดมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเก้านะคะ ตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขห้านะคะ กันเลขห้าเนาะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะ ส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะ ข้างล่างตรงนี้เนาะ ก็คือศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ข้างบนตรงนี้นะคะ สี่เก้า เจ็ดแปดนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายแปดหนึ่งค่ะ ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะ วิ่งเลขเจ็ดรูดเลขแปดนะคะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้นะคะ รวมทุกลาวนะคะ ยกเว้นลาวพัฒนาเนาะ ต้องจัดทำคลิปนี้ขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ เพื่อนๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยเนาะ สุดท้ายนี้นะคะเพื่อนๆ ต้องขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ถ้าต้อมไม่ได้ตอบคอมเมนต์ อย่าเพิ่งโกรธกันนะ วันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย